สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับคุณครูค่ะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึม เย่ จะเย่ทำไม <laughs> เย่ไว้ก่อนนะคะลูก อ่า ทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวก่อนนะคะ พื้นที่ผิวของปริซึมนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครูพูดเลยนะ การหาพื้นที่ผิวของปริซึม เขาบอกว่าหาได้โดย นักเรียนจะต้องทำสอง step นะคะ หาพื้นที่ผิว หาพื้นที่ผิวด้านข้างทั้งหมดก่อน และไปรวมกับพื้นที่ฐานทั้งสอง อ่า เราจะทำสอง step นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้สูตรในการหาพื้นที่ผิวของปริซึมนะคะ เราจะต้องมาดูรูปก่อนค่ะ เวลาเราหานักเรียนดู นักเรียนจะได้มองภาพออก เราก็จะ จะ จะมาเจอรูปปริซึมคลี่นะคะ เราก็คลี่ออกมา อันนี้คือปริซึมสามเหลี่ยมเนาะ เพราะมีฐานเป็นสามเหลี่ยมนะคะ พอเราคลี่ออกมาเราก็จะเจอพื้นที่ฐาน เราจะเจอฐานสอง สองรูป แล้วก็จะเจอรูปพื้นที่ด้านข้าง ผิวด้านข้าง รูปผิวด้านข้าง คุณครูเคยบอกนักเรียนแล้วว่า อ่า ปริซึมนะคะ รูปฐาน ฐานหรือ ฐานหรือพื้นที่หน้าตัดหรือหน้าตัดของมันนะคะ จะเป็นรูปเหลี่ยมถูกต้องไหมคะ อ่า จะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หรือใดๆ ทีนี้ อ่า รูปผิวด้านข้างค่ะ พื้นที่ผิวด้านข้างก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะประกอบด้วยสามรูปเห็นไหมคะ เพราะว่า เพราะว่าพื้นที่หน้าตัดหรือหน้าตัดของมันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อด้วย รูปคลี่ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกบาศก์นะคะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะมาหา เราจะมาหาพื้นที่ผิวกัน เราจะเบิกฤกษ์ด้วยลูกบาศก์เลยนะคะ ลูกบาศก์หรือปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ step การคลี่ก็ให้นักเรียนดูเป็น step แบบนี้ ก็รูปที่คลี่ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะหาพื้นที่ผิวคือรูปนี้นะคะ ทีนี้พอเรามองเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บนะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะไปทำอะไร เราจะต้องมาดูสูตร สูตรนักเรียนจะต้องรู้สูตรสองอัน สอง สอง step นี้ ก็คือ step แรกนักเรียนต้องหาพื้นที่ผิวข้างก่อน พื้นที่ผิวข้างได้มาจากอะไร เขาบอกว่าความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐานคูณด้วยสูง นั่นคือพื้นที่ผิวข้าง แล้วคุณครูขาความยาวรอบฐานคืออะไร เขาบอกว่านำเส้นรอบรูปมาบวกกัน เออ ให้เอาเส้นรอบรูปมาบวกกัน สูง สูงหรือ h นะคะ สูงมาจากอะไร มาจากความยาวจากหน้าตัดด้านหนึ่งไปหาหน้าตัดอีกด้านหนึ่ง ก็คือสูงของปริซึมนั่นเองนะคะ ก็คือความยาวของฐานด้านหนึ่งไปหาฐานอีกด้านหนึ่ง อันนี้คุณเน้นไปแล้วนะคะ ทีนี้พื้นที่ทั้งหมดเรามาสรุป เราได้มาจากพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างก็คือ ก็คือด้านบนที่เราหามา บวกด้วยพื้นที่หน้าตัดก็คือสองพื้นที่หน้าตัดหรือพื้นที่หน้าตัดคูณสองนั่นเองนะคะ พื้นที่หน้าตัดเป็นรูปเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็ต้องหาพื้นที่สามเหลี่ยม นักเรียนยังจำได้ไหมพื้นที่สามเหลี่ยมคืออะไร เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ถ้าพื้นที่หน้าตัดเป็นรูป ถ้าหน้าตัดเป็นรูปอะไรคะอ่าถ้าพื้นที่หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนก็เอาด้านคูณด้านได้เลย ใช่ไหมคะอ่าโอเค ทีนี้ตัวนี้ยังไม่ดูนะคะ เราจะเรียนเรื่องพื้นที่ผิวข้างกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราลองมาดูคุณครูจะยกตัวอย่างให้ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือสสวทนะคะ เราจะมาดูเราจะมาดูพื้นที่ผิวของอะไรรูปแรกก็คือพื้นที่ผิวของรูปสี่เหลี่ยมอ่าปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะเขาให้หาก่อนที่เขาให้หาพื้นที่ฐานก่อน แล้วเขาเขาให้หาสองพื้นที่ฐาน และโจทย์เขาให้หาพื้นที่ผิวข้าง แล้วถึงจะไปหาพื้นที่ทั้งหมดอ่านักเรียนมาดูเลย พื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานนะครูขอเขียนนะ พื้นที่ พื้นที่ฐานเกิดจากอะไรลูก พื้นที่ฐานมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันก็คืออะไร มันก็คือกว้างคูณยาวนั่นเอง นักเรียนก็จะได้อะไรลูก ก็จะได้กว้างคูณยาวนะคะ กว้างของเขาก็คือเท่าไหร่คะเขาให้กว้างก็คือเจ็ด เจ็ดคูณด้วยหกกว้างคูณยาวก็คือคำตอบที่เราได้เราจะได้พื้นที่ฐานเท่าไหร่คะคำตอบก็คือคำตอบก็คือสี่สิบ สี่สิบสองตาราง อ่า มันเป็น ซี เอ็ม นะคะ เราก็ใส่ตารางเซนติเมตรนะคะ โอเค เราได้พื้นที่ฐานแล้วนะ ตอนนี้เราได้ตรงนี้แล้วนะลูก อ่าครูขอแบบไฮไลท์ ไม่ไฮไลท์ดีกว่า ดู ไฮไลท์แล้วดูไม่ชัด อ่า อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม ตอนนี้เราได้ตรงนี้ละ ถูกไหมคะ ทีนี้ต่อไปเราได้พื้นที่ฐานแล้วนะ เราจะเอามาใส่เป็นคำตอบเลยก็ได้นะ อ่ะ คุณครูใส่เลยก็ได้ให้นักเรียนดู จะได้นักเรียนจะได้เห็นนะคะ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ตรสม นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป สองพื้นที่ฐาน สองพื้นที่ฐาน นักเรียนก็เอาอะไรคะ เอา สี่สิบสอง สี่สิบสองคูณสอง อ่ะ สองพื้นที่ฐานเกิดจาก สี่สิบสองคูณสอง นักเรียนก็จะได้เท่าไหร่คะ คำตอบคือ แปดสิบสี่ นั่นเอง แปดสิบสี่ ตรสม นะคะ อ่ะ เราได้แล้ว เราได้ละ ทีนี้ไป ไปไหนต่อ ไปพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวข้าง เมื่อกี้คุณครูบอกสูตร นักเรียนดูสูตรพื้นที่ผิวข้าง สูตรพื้นที่ผิวข้างนะคะ อ่ะ ขอเขียน ขอเขียน พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างเกิดจากความอะไรคะ ความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐานคูณด้วย h หรือคูณสูงนั่นเองอ่ะครูใส่สูงไปก็ได้ หรือ h นะคะอ่ะมาดูทีนี้ ความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐานได้แก่อะไรใดๆบ้าง เรามาดูรูปค่ะ มันก็คือ เจ็ด เจ็ด บวก หก บวก เจ็ด บวก หก เห็นไหมคะ ความยาวรอบฐานไงคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะได้ความยาวรอบฐานก็จะเป็น เจ็ด บวก หก บวก เจ็ด บวก หก นะคะ แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย สิบเอ็ด คูณด้วย h คุณครูย้ำเรื่องสูงเสมอนะคะ ความสูงก็คือความยาวจากฐานด้านหนึ่งไปหาฐานอีกด้านหนึ่งเห็นไหมคะ นี่คือ h นะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ด บวก หก บวก เจ็ด บวก หก คูณ สิบเอ็ด นักเรียนได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ คิดในใจ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นะคะ เราจะได้เท่ากับ สองร้อย เท่าไหร่เอ่ย สองร้อย โทษนะคะ สองร้อยแปดสิบหก อะไรคะ สองร้อยแปดสิบหก ตรสม นั่นเองนะคะ ได้แล้วนะคะ อ่า พื้นที่ผิวข้างนักเรียนก็จะได้ สองร้อยแปดสิบหก ตรสม นะคะ อืม ทีนี้พื้นที่ผิวทั้งหมด พื้นที่ผิวทั้งหมดเกิดจากอะไรลูก พื้นที่ผิวทั้งหมดก็เกิดจาก เดี๋ยวครูขอเขียนให้นะ พื้นที่ผิวทั้งหมด เกิดจาก เกิดจากอะไรคะ เกิดจากพื้นที่ผิวข้างบวกด้วยสองพื้นที่ฐาน เกิดจากสองพื้นพื้นที่ผิวข้าง บวกด้วยสอง ครูเขียนแบบนี้เลย สองพื้นที่ฐานนะคะ ย่อย่อนะคะ พื้น พื้นที่ผิวข้างเมื่อกี้เราหามาได้เท่าไหร่คะ สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบหก เพราะฉะนั้นเอา สองร้อยแปดสิบหก บวกด้วยสองพื้นที่ฐานก็คือ แปดสิบสี่ นะคะ สองร้อยแปดสิบหก บวกด้วยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบหก บวกด้วย แปดสิบสี่ คำตอบก็คือเท่าไหร่คะลูก คำตอบก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง ตรสม โอเค ได้แล้ว เราได้คำตอบแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มาใส่ตอบเลยค่ะ นักเรียนก็จะได้ จะได้พื้นที่ พื้นที่ผิวทั้งหมดของปริซึม ข้อแรกก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบ ตรสม นั่นเองนะคะ นี่คือคำตอบนะ ครูไฮไลท์ให้นะคะ อืม ข้อหนึ่งเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ครูขอแบบว่าย่อย่อย่อโทษนะคะ เปลี่ยนขนาดนิดนึง อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูข้อสอง ข้อสองก็คือมันเป็นทศนิยมเนาะ แต่ทศนิยมเราก็คิดได้นักเรียนนะคะ อ่า มาดูกัน ทีนี้พื้นที่ฐาน สอง พื้นที่ฐานเกิดจากอะไร คือพื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาวเหมือนเดิมถูกไหมคะ เพราะมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ พื้นที่ฐาน คือ คือกว้างคูณยาว เท่ากับอะไรคูณอะไรคะ ก็คือ สองจุดศูนย์สอง คูณด้วย สองจุดสามสี่ อ่า นักเรียนจะได้เท่าไหร่ คูณด้วยความไวแสงค่ะ คำตอบที่เราได้ก็คือ สี่จุด สี่จุดเจ็ดสอง นะคะ ตรสมนั่นเอง อ่า เราได้คำตอบแล้วนะ เราก็คำตอบมาใส่เลยค่ะ เอาคำตอบมาใส่นะลูก ก็จะได้เท่ากับ สี่จุดสอง สี่จุดเจ็ดสอง ตรสม ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้สองพื้นที่ฐาน สองพื้นที่ฐานก็เกิดจาก เกิดจากอะไรคะ สองพื้นที่ฐานก็คือเกิดจาก สี่จุดเจ็ดสอง คูณด้วยสอง อ่า นักเรียนลองคูณเลยค่ะ เราจะได้คำตอบเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ เก้า จุดสี่สี่ ตรสม นั่นเองนะคะ ทีนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะไปหาอะไรต่อ เราจะไปหาพื้นที่ผิวด้านข้าง เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าพื้นที่ผิวด้านข้างเป็นยังไง พื้นที่ผิวด้านข้างเกิดจากความ ความยาวรอบฐานคูณสูงหรือคูณ h นั่นเอง นักเรียนก็จะได้อะไรคะ พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้าง แทนสูตรเลยนะ ครูเขียนสูตรข้างบนแล้วนะ น้อง น้องแทนสูตรเลย ก็จะได้เป็นอะไรคะ พื้นที่ผิวข้าง อ่ะ สองจุดสามสี่ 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 บวกด้วย สองจุดศูนย์สอง อ่ะ แล้วอะไรอีก บวกด้วย สองจุดสามสี่ บวกด้วย สองจุดศูนย์สอง แล้วก็คูณด้วยสูง คูณด้วย สองจุด สูงนักเรียนดูสูง สูงคือตัวไหน เดี๋ยวนะ สูงคือ สูงคือจากนี่ไปนี่นะ ใช่ไหม สูงคือ สองจุดศูนย์สอง นั่นเอง สองจุดศูนย์สอง นะคะ อืม ได้ละ ทีนี้พื้นที่ผิวข้างคำตอบคือเท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบของพื้นที่ผิวข้างก็คือ สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ตรสมนั่นเองนะคะ เกิดจากนักเรียนเอา สองจุดสามสี่ บวกด้วย สองจุดศูนย์สอง บวกด้วย สองจุดสามสี่ และบวกด้วย สองจุดศูนย์สอง ตรงนี้นักเรียนก็จะได้เท่าไหร่คะ แปดจุดเจ็ด แปดจุดเจ็ดสอง อ่านครูทดให้ แปดจุดเจ็ดสอง คูณด้วย สองจุดศูนย์สอง นักเรียนก็จะได้เท่ากับ สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เอาคำตอบมาใส่เลย ก็จะได้เป็น สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ตรสม โอเค แล้วยังไงต่อ ทีนี้พื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ อ่านครูเขียน พื้นที่ผิวทั้งหมด อ่ะ เกิดจากอะไรลูก เกิดจากพื้นที่ผิวทั้งหมดเกิดจาก สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง พื้นที่ผิวด้านข้าง บวกด้วย สอง พื้นที่ฐาน ใช่ไหมคะ ก็คือ สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง นั่นเอง สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง บวกด้วย สอง พื้นที่ฐานก็คือ เก้าจุดสี่สี่ เก้าจุดสี่สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่น้องได้ น้องจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จุดศูนย์ห้า ตรสมนั่นเองนะคะ ก็ไปใส่เลยเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า นะคะ ตรสม เห็นไหมคะ มันก็จะได้คำตอบแล้วลูก ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลย เนี่ยน้องหาตามสเต็ปที่คุณครูยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างที่มันเป็น อ่ะ ปริซึมสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยวเราจะเจอปริซึมสามเหลี่ยมเนาะ แต่วันนี้คุณครูจะมา ยกตัวอย่างให้น้องดูแค่นี้ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร เออ รอติดตาม รอติดตาม วันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้ ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรก็ ก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้ คุณครูจะมาตอบนะคะ ส่วน อ่า เราก็เลี่ยงไม่ได้นะนักเรียนว่าเวลามันเรียนเกี่ยวกับ อ่า เลขาคณิตแล้วมันมีสูตรอะ นักเรียนก็ต้อง ต้องจำอะค่ะ หรือแปะติดฝาบ้านไว้เหมือนครูบอกว่าให้นักเรียนจำภาพอะค่ะ ถ้านักเรียนแปะติดไว้ นักเรียนเห็น เห็นภาพทุกวันอะ เราก็จะจำได้นะคะ ก็คืออันดับแรกก็ต้องจำก่อน แล้วแต่พอเราอาศัยที่เราทำแบบฝึกหัดไปเยอะๆอะ เราก็จะจำได้โดยอัตโนมัติไปเลยอะค่ะ ว่าอ๋อสูตรของพื้นที่ผิวของปริซึมมันแบบนี้นะ อะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ฝากเรียนกด กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไว้เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ